ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคนหลังสวนครับ วันนี้จะพาพี่เพื่อนๆนะครับ มาดูอุปกรณ์ดักปลานะครับ ที่ทำจากเหล็กเส้นแล้วก็ตาข่ายนะครับ อุปกรณ์ดักปลาที่ผมใช้ดักปลาในร่องสวนนะครับ ก็ได้ซื้อมาใช้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ รูปทรงก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ใช้เหล็กเส้นในการขึ้นโครงนะครับ แล้วก็ทำงาทางเข้าของปลาไว้ อาจจะ1หรือ2ด้านก็ได้นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับน้ำไม่เกินเอวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เมื่อคืนผมนำมาวางไว้1ลูกนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าไหมนะครับผม หลังจากคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ที่ผมได้เลาะหญ้าในร่องสวนไปนะครับ แล้วพบว่าปลามีจำนวนหลายตัวเลยนะครับ ก็ได้เอาชุดดักปลานะครับ ซึ่งที่บ้านก็เรียกว่าไซตู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีปลาเข้าไหมนะครับผมวันนี้ จากร่องสวนนะครับที่ขุดไว้นะครับ แล้วไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ปัจจุบันหญ้าก็ขึ้นหนาแน่นมากนะครับ ผมก็ได้เลาะไว้นะครับ เพื่อทำที่ตักน้ำรดผักรดต้นไม้นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ที่เราวางไว้เมื่อคืนนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าไหมนะครับผม ไปลุ้นกันเลยนะครับโอ้โห มีตัวครับผม ได้ปลาช่อนไซส์ใหญ่อยู่นะครับผม โอ้โห วางไว้แค่คืนเดียวนะครับผมไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับผม ปลาช่อนขนาด ประมาณ ใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห วันนี้ครับ มีกับข้าวแล้วนะครับผม ต้มยำอร่อยเลยนะครับผม สรุปว่า ใส่ดักปลาตู้นะครับ ใช้ได้ผลนะครับ แม้ไม่ได้ใส่เหยื่อล่อนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ ฝากผลงานไว้นะครับไอช่อนหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยววางไว้ต่อนะครับเผื่อจะมีปลาตัวอื่น เข้าอีกนะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ